สวัสดีครับผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกันในช่วงนี้ผมก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้กับทางสมาชิกในช่องนะครับได้รับชมได้รับฟังกันเหมือนเดิมครับข่าวสารจากทางฝั่งของอาเซียนบ้างวงการฟุตบอลไทยบ้างนะครับรวมถึงทางฝั่งของเอเชียถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยหรือว่านักเตะไทยของเราเนี่ยผมจะรีบหยิบยกเอามาบอกกล่าวกับทางสมาชิกในช่องนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสี่ประเด็นหลักๆนะครับที่อยากจะเอามาบอกกล่าวกันกับทางสมาชิกในช่องนะครับขอเริ่มจากประเด็นแรกก่อนนะครับข่าวคราวจากทางฝั่งไทยนะครับล่าสุดนี้นะครับน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรได้ออกมาเปิดใจแล้วนะครับเกี่ยวกับข่าวลือนะครับที่บอกว่าทีมจากเจลีกนั้นให้ความสนใจรวมถึงลีกภายในประเทศของเราด้วยอย่างไทยลีกนะครับซึ่งเท่เนี่ยก็บอกว่าก็อย่างที่นะครับเป็นข่าวลือว่ามีทั้ง เจลีกแล้วก็ไทยลีกนั้นให้ความสนใจผมยังไม่คิดอะไรมากในตอนนี้นะครับเท่เจริญศักดิ์วงกรก็ได้บอกกล่าวมาประมาณนี้นะครับยังมีเป้าหมายอยู่กับทางสมุทรปราการซิตี้อยู่นะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นอยากจะพาสมุทรปราการซิตี้นั้นไปสู่จุดสูงสุดนะครับติด top four ให้ได้นะนะครับหลังจากจบฤดูกาลถ้ามีโอกาส จริงๆนะครับผมก็อยากจะกลับไปสานฝันของตัวเองครับแต่ตอนนี้ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนนะครับสำหรับน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรก็ได้บอกมาประมาณนี้นะครับก็ได้ออกมาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอนะครับ อย่างชัดเจนแล้วในการเปิดใจกับข่าวลือต่างๆที่มีการพูดถึงเจริญศักดิ์วงกรว่าวีวาเลนนางาซากิให้ความสนใจนะครับอยากจะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปเล่นในเจลีกสองนะครับซึ่งตอนนี้เองก็จบข่าวแล้วนะครับเดี๋ยวจับตากันดูในช่วง จบฤดูกาลว่าจะมีข่าวอีกหรือไม่สำหรับเจริญศักดิ์วงกรรวมถึงนักเตะไทยคนอื่นๆด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปโหวตให้กับน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรตอนนี้เองเนี่ยทาง เอ เอฟ ซี จัดอันดับอยู่ประมาณยี่สิบคนนะครับก็ไปผลักดันเด็กไทยของเราให้ไปอยู่ในทำเนียบกันนะครับเพราะมันเป็นโอกาสที่ดีและรวมถึงเองเนี่ยนะครับการที่นักเตะไทยของเราไปอยู่ในทำเนียบแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นที่สนใจสำหรับลีกใหญ่ๆแล้วก็ช่วยผลักดันในแง่ของการตลาดของไทยเราด้วยนะครับก็ไปโหวตให้กับน้องเท่กันด้วยนะครับสำหรับเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่มีรายชื่อติดเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่โดดเด่นมากผลงานเยี่ยมก็รักษามาตรฐานผลงานของตัวเองให้ดีต่อไปนะครับสำหรับน้องเท่นะครับมาในเรื่องข่าวคราวที่สองครับข่าวคราวนี้ถูกพูดถึงจากสื่อของทางมาเลเซียครับ ล่าสุดนี้นะครับสื่ออย่างบล็อกเกตเองได้พูดถึง จูดสุนซับเบลนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยของเรานี่แหละนะครับทางฝั่งนู้นก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับและก็ได้มีการพูดถึงนักเตะจากทางฝั่งของอินโดนีเซียด้วยนะครับอย่าง เอลคันแบกกอสนะครับที่เกิดที่เมืองไทยแต่ไปรับใช้ชาติอินโดนีเซียนะครับทั้งสองคนนี้นะครับต่างก็เป็นนักเตะอายุน้อยเนี่ยแบกกอสเนี่ยเป็นนักเตะสูงสองเมตรนะครับของทางฝั่ง อินโดนีเซียนะครับส่วนจูสเบลของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะกองหน้ายอดเยี่ยมแหละตอนนี้ที่ กุนซือใหญ่อย่างแรมพาร์ดเองพยายามที่จะ เอาขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่ในศึกคาราบาวครับนะครับก็เลยทำให้เป็นที่สนใจของสื่อมาเลเซียเองว่านักเตะรายนี้เป็นใครนะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึง จูสเบลอยู่พอสมควรนะครับตามหน้าสื่อต่างๆสำหรับ สื่อของทางฝั่งมาเลเซียเองนะครับซึ่งสื่อมาเลเซียครับได้บอกว่าพาดหัวตัวใหญ่เลยนะบอกว่านักเตะลูกครึ่งไทยรายนี้นะครับ จะได้ลงชุดใหญ่กับทางเชลซีนะครับเขาก็ได้พูดประมาณนี้นะนะครับสำหรับสื่อมาเลเซียเองเขาก็ได้บอกว่านะครับเนื้อหาเนี่ย ลูกผสมไทยอังกฤษนะครับอย่างจูดสุนซับเบลมีโอกาสที่จะปรากฏตัวครั้งแรกกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีเมื่อสโมสรนั้นเผชิญหน้ากับสโมสรมอร์แคมป์ในรอบที่สามของ เอฟ เอ ครับนะจูสเบลเองนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งที่กำลังมาแรงเขาบอกแบบนี้นะสื่อมาเลเซียนะครับเขาบอกว่า นักเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้นะครับเปิดตัวกับทางยูสสิบแปด ปีของทางสโมสรเชลซีได้เป็นอย่างดีนะครับที่ในนัดที่ผ่านมานะครับเขาสามารถยิงได้ถึง สี่ ประตูกับทางสโมสรบาสรีนะครับซึ่งนักเตะรายนี้เองทำประตูสูงสุดในเกมเดียวนะครับสร้างประวัติศาสตร์นะครับในรอบ ห้าสิบเก้า ปีเลยทีเดียวให้กับทางสโมสรเชลซีนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดเองนะครับผู้จัดการทีมสโมสรเชลซีได้ตัดสินใจ เลือกนักเตะ ห้า คนหนึ่งใน ห้า คนนั้นมีนักเตะอายุน้อยอย่าง จุดศูนย์ซับเบลติดมาด้วยนะครับและอีก สี่ คนเนี่ยมีรายชื่อทริโน่นะครับเอลจอริน รีวัสเบนนะครับแฮร์รี่วาเลนซีนะครับและรวมถึงตริโนวาเรนเมนโตนะครับนี่คือ ห้านักเตะที่ทางแลมพาร์ดนั้นเรียกขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ที่จะไปเล่นในศึกคาราบาวครับนะครับก็ถือว่า สื่อมาเลเซียเองจับตามองลูกครึ่งไทยรายนี้อยู่พอสมควรแล้วก็ได้มีการพูดถึงนักเตะรายอื่นด้วยนะครับอย่างเอลคานแบ็กคอร์สที่ทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นให้ความสนใจอยู่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าจูสเบลเองเนี่ย ตัวน้องเองจะเลือกรับใช้ชาติไหนก็ตามนะ สำหรับความรู้สึกของผมเองผมยินดีนะครับยินดีกับน้องทุกความสำเร็จที่น้องเองจะได้รับในอนาคตผมเชื่อว่าเด็กคนนี้นะครับไปไกลอย่างแน่นอนและที่สำคัญเองนะครับ เนื้อหอมอย่างแน่นอนในอนาคตและรูปร่างดีเลยทีเดียวสำหรับจูสศูนย์ซับเบลนะครับก็ติดตามผลงานน้องกันต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับจูสเบลนะครับมาเลเซียเองก็เอาไปพูดถึงกันแล้วนะครับพวกเขาเองก็จับตา นักเตะในชุดเยาวชนของเราอยู่นะนะครับสำหรับเพื่อนบ้านในย่านอาเซียนนะครับเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของรางวัลรำโอ้โห ถ้าจะพูดถึงรางวัลรัมเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งของเวียดนามเนี่ย หนักมากตอนนี้หนักจริงๆนะครับวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเลยครับเอาแบบละเอียดยิบไม่รู้ไปขุดข้อมูลมาจากไหนบ้างและล่าสุดนี้นะครับข่าวคราวจาก กูรูผู้รู้หลายๆท่านออกมาพูดถึงในประเด็นของรางวัลลัมก็ค่อนข้างที่จะ มีโมเมนต์ที่งอแงบ้างนะครับหลังจากที่มีข่าวคราวในเรื่องของการได้รับความสนใจจากทางฝั่งของเจลีกเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับสื่ออย่าง โก ดอท คอม เองออกมาพูดถึงรางวัลรัมนะครับในแง่มุมที่น่าสนใจเพราะว่าได้อ้างอิงถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของรางวัลรัมด้วยนะครับซึ่งพาดหัวตัวใหญ่เลยบอกว่าเนื้อหอมจัดเลยนะครับเอเย่นต์รางวัลรัมเองเผยสองทางเลือกนะครับในการเฝ้าเสาที่ยุโรปนะนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองพี่เจบุรพัฒน์พูดไปแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงคงได้ดูแล้วนะครับซึ่งเอเย่นต์ของรางวัลรัมเนี่ยชื่ออังเรกุนชินนะครับเอเย่นต์ชื่อดังของรางวัลรัมผู้รักษาประตูสโมสร เอส จี เมืองทองนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้เองนักเตะ อยู่ในความดูแลของตนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของอนาคต หลังที่นะครับมีสามทางเลือกเข้ามาทั้งญี่ปุ่นอย่างสโมสรโซเรโซโอซาก้านะครับและอีกสองทีมในยุโรปนะครับโอ้โห ยุโรปสนใจซะด้วยนะครับ ผู้บริหารสโมสร เอส จี เมืองทองนะครับเพิ่งออกมายืนยันว่านะครับกำลังเดินเรื่องของรางวัลรัมพร้อมเตือนเอเย่นว่านะครับอย่าเข้ามาก้าวก่ายนะครับจนบางครั้งเองกลายเป็นเรื่องสร้างปัญหาเองนะครับเออเรื่องนี้สำคัญนะนะครับบางครั้งเองเนี่ย ก็อย่างที่ทราบเลยครับว่าเอเจนต์ก็มีผลประโยชน์กับนักเตะด้วยนะครับก็ถ้าอยากจะให้นักเตะได้ย้ายเนี่ยเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียแหละในเรื่องนี้นะครับขณะที่ล่าสุดฝั่งของอังเรกูชินนะครับในฐานะของเอเจนต์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่เป็นสื่อของทางฝั่งเวียดนามนะนะครับเขาบอกว่ารางวัลรัมนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของอนาคตตอนนี้เขามีสามทางเลือกนอกจากเซเรโซโอซาก้า ดินาโมมอสโกรวมถึงนะครับสปอร์ติ้งบาก้าของทางโปรตุเกสด้วยนะครับ เรานะครับหวังว่าจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับทางแฟนบอลชาวเวียดนาม มีนักเตะไปเล่นในสโมสรใหญ่ นะครับโดยที่ไม่ใช่การยืมตัว สำหรับรางวัลรัมแล้วนะครับย้ายมาอยู่กับทางสโมสร เอช เมืองทองในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนยึดมือหนึ่ง ของทีมแต่ทว่านะครับสองนัดหลังสุดตกเป็นมือสองของสมพรยศนะครับนี่คือสื่อที่ได้บอกกล่าวออกมาอ่ะเราลองมาขยายเรื่องนี้กันดูสำหรับรางวัลรัมนะครับก็ทางฝั่งของ เอช จี เมืองทองออกมาเตือนเอเจนต์นะว่าอย่าเข้ามาก้าวก่ายนะครับเพราะว่าสิทธิ์แล้วก็สัญญาก็ยังอยู่ที่สโมสร เอช จี เมืองทอง ดูเหมือนว่าจะมีลูกงองแงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะ เป็นบุคคลใกล้ชิดแหละนะครับที่ที่พยายามนะที่พยายามอยากจะให้มันเกิดดีลนี้ขึ้นมานะครับและข่าวคราวที่บอกว่าสโมสร ดินาโมมอสโกนะครับทีมชื่อดังนะ นะครับให้ความสนใจรวมถึงสปอร์ติ้งบาก้าในลีกของโปรตุเกสอีกด้วยก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับให้ความสนใจรวมถึงเซเรโซโอซาก้าตอนนี้เองเนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเนี่ย ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างหนักและการที่เอเย่นเข้าไปสัมภาษณ์กับสื่อ มันทำให้สื่อเวียดนามบางสื่อ เอาไปเล่นเอาไปตีข่าวในแง่มุมที่บอกว่า สโมสรไทยนั้นนะครับปิดกั้นโอกาสนักเตะไม่อยากให้รองวันรำนั้นย้ายออกจากทางไทยลีกนะครับมันก็เลยเป็นกระแสอยู่ตอนนี้สำหรับทางฝั่งของเวียดนามเขานะครับว่าเขาก็โจมตีสโมสร เอช จี เมืองทองใหญ่เลยทำไมถึงไม่ยอมปล่อยนักเตะประมาณนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ากระแสนี้ค่อนข้างเดือดจากทางฝั่งของเวียดนามเองเพราะนะครับโอกาสการย้ายทีมเนี่ยถ้ายิ่งล่าช้าไปมันก็ยิ่งลิบหลี่ลงไปเรื่อยๆกับโอกาสของ รางวัลรับนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาออกมาชื่นชม เอช จี เมืองทองนะว่าขอบคุณที่สามารถส่งรางวัลรัมไปเล่นในเจลีกได้นะครับหลังๆมาไม่ใช่แล้วครับหลังๆมากลับกลายเป็นการโจมตีสโมสรซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ได้มีการพูดถึงใส่ร้ายไปต่างๆนานาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับตอนนี้เองถูกปั่นจากสื่อของทางเวียดนามที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะแต่เขาเองไม่รู้เป็นอคติอะไรกับเราก็ไม่แน่ใจนะครับสร้างกระแสตลอดในแง่มุมลบให้กับทางฝั่งเรานะก็เป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกันกับอารมณ์แบบนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยวางวันรัมก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการย้ายทีมและที่สำคัญเองถ้ามาแบบนี้ก็ดูกันยาวๆแหละครับว่า จะไปแบบกันดีๆหรือว่าจะไปกันแบบมีปัญหากันเอาตรงๆตรงนี้แหละนะครับถ้าจะอยู่กับทางสโมสรต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยในอนาคตนะครับถ้านักเตะเริ่มที่จะงอแงนะตามข่าวกันต่อสำหรับรางวัลรับนะครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องราวของทางเจลีกครับล่าสุดนี้หลายๆคนเป็นห่วงน้องเจชนาธิปสงกสินหลังได้ทราบข่าวว่าเจโบสตรอยติดโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเขาเองถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เขาเองเดินทางกลับไปตั้งแต่เดือนธันวานะครับไปอยู่กับทางครอบครัวและคนในครอบครัวนั้นติดโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้เองเจโบสตรอยก็อยู่ในช่วงของการกักตัวทางฝั่งของคอนซาเองเนี่ยเขาไม่ได้เก็บตัวกันอยู่ที่คอนซานะครับในช่วงนี้เขาจะย้ายไปเก็บตัวที่แคมป์โอกินาวาแคมป์ที่มีอุณหภูมิที่กำลังดีนะครับไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนมากบรรยากาศดีมากอยู่ที่โอกินาวานะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราควรที่จะดูเป็นแบบอย่างนะเอาจริงจากทางฝั่งไทยของเราเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยคอนซาเองเนี่ย ยังมีผู้ที่ติดเชื้อเป็นร้อยนะครับต่อวันเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาเองก็ยัง ยังวางแผนในเรื่องของการเปิดลีกอยู่นะแล้วก็จะมีการเตะแบบ pre-season กันอยู่นะครับระหว่างสโมสรและสโมสรเองนะครับหลังจากที่เก็บตัวกันหลายๆสโมสรเลยจะไปกระจุกกันอยู่ที่โอกินาวานะครับส่งกำลังใจผ่าน ไอ จี ไปได้รวมถึง ช่องทาง YouTube ของน้องเจชนาธิปด้วยนะครับอย่างชนา Channel นะนะครับก็ให้กำลังใจนักเตะไทยของเรากันรวมถึงน้องอุ้มด้วยที่เดินทางไปก็เตรียม pre-season กับทีมนะครับทั้งสองคนนี้มีรายชื่อเป็นตัวจริง ในการส่งชื่อของทางสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับเรื่องราวของสองนักเตะไทยของเรานะครับใครที่เป็นห่วงก็ ส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนนี้กันได้สำหรับน้องเจชนาธิปและน้องอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปครับผมรับฟังเสมอจะเป็นคำติชมคำด่าคำว่านะครับคำชื่นชมทุกอย่างนะครับผมไม่โกรธท่านนะครับผมมอบหัวใจดวงเล็กๆของผมให้อีกด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ